สบายดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคนเบิดห้องสุบอนพี่น้องจ๋า มาค่ะมากินอัน ลูกชิ้นทอดกับพิซซ่าค่ะ อัน เจแบมหิวพี่น้องจ๋าหิวจะกินพิซซ่าเพิ่นว่าก็เลยแวะซื้อค่ะ พิซซ่าหน้าไอ้ซีฟู้ดค่ะแล้วก็มีไส้กรอกพร้อมไส้กรอกลูกชิ้นทอดค่ะ มาค่ะบ่ได้ยังห้างเนาะค่ะเนาะตั้งกล้อง เจี๊ยะกันเลยค่ะตั้งกล้องกินกันเลยค่ะจวดจาดเลยค่ะ พิซซ่าหน้าซีฟู้ดค่ะ สบายดีพี่น้องจ๋าว่าจะพูดทุกคนมาของสุบอนพี่น้องจ๋าได้พิซซ่าพี่น้องจ๋าพิซซ่ากับลูกชิ้นค่ะ อร่อยค่ะ อากาศมันร้อนพี่น้องจ๋าสิว่าฟัง เจแวมซื้อของไปฝากน้องลูกชิ้นเปียกเบิดพี่น้องเลย กินลูกชิ้นทอด พิซซ่าค่ะกินพิซซ่ากินลูกชิ้นทอดค่ะ อร่อยไม่ซื้อ อร่อยคักมากเลย ให้เสียแค่เงา มาตลาด แล้วพันแกะ นั่นมาขับลืมไป โอ้ยหนอ ให้เป็นแต่แหล่อยู่เลย นี่ พิซซ่ากินอ่ะ ไปดีพี่น้องเนี่ย ไปดีพี่น้องเนี่ย
สบายดีนะ
สบายดีพี่น้องอีกรอบแล้วค่ะเด้อสบายดีเอาพี่น้องสวัสดีพี่น้องอีกรอบค่ะลงพี่น้อง พี่น้องจะเกี่ยวก่อน กาบกาบเสียงอีกา อีกาต้องมากินข้าวหนังแวมหม้อนั่น ต้มก๋วยจั๊บยวนไปเทให้หม้อนึง อีกาได้กาบกับกาบนะ อันนี้เสียบพี่น้องเลย คลิปมันได้ครับ มาข้าวสดจุกๆเนาะ ข้าวกรอบ แซ่บพี่น้องครับ แต่งแล้ว ฝานเปลือกเลยเนาะ นี่ก็อ้วนพี่น้องน้องแบม แต่เจ๊แบมก็อ้วนฮะ มันเจ๊ฝนเนี่ย มาสามไปเรียนบ่
เอาก่อน
เอาก่อน ฮัดรอจ้าจ้าของอะไร อันพริกมันต้องไปล้างก่อนเนี่ย หอมไป มันกินได้ตลอด อันนี้ซีดออกเนาะ เป็นหายไปเลย อันเย็นมาแสบเลยแบบนี้ พิซซ่า ต่อเลยพิซซ่านะคะ เย็นก็บ่แสบเลย กินร้อนๆก่อนเพิ่มชีสพี่น้องเลยผม เอา เห็นเพื่อเอา ชีสเพิ่มชีสดึงขึ้นสูงๆเออนั่นแหละ แซ่บบ่เลย
ใช่
กินให้เยอะๆกินให้อร่อย ชิมให้ ตับตับ ยามือผมเนาะ ใส่ถุง เอามา ไอ้ของเต็มหมด มาเจ็บปากเนาะ อื้อหือ สิบแล้ว อิ่มเลย ขึ้นมาสิ เนาะ อร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ
มือเจ็บ ไม่ถือหน้าเจ้าของ พูดถึงว่าอัน 20 บาทก็แพงเลยเนาะ ยอกุ้งค่ะ ระวังหย่อยมือห้อง อร่อย จ้ะพี่น้องจ๋า คลิปยาวเลยจ้ะ คลิปนี้ขอจบไว้เพียงส่ำนี้แล้วพี่น้องเด้อ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บๆ นะคะ